ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้มาเจอเจอกับนิชาได้กับ ไม้เครื่องสักทองเก่านะคะ นี่นะคะชุดนี้นะคะ จะเป็นหน้าห้านะคะ เดี๋ยวนิชาจะนำเสนอหน้าห้าก่อนนะคะ ลูกค้านะ หน้าห้าทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดคือเจ็ดตรงนะคะ ลูกค้า อันนี้ตรงที่หนึ่งนะคะสองแล้วก็สาม แล้วก็สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หก แล้วก็เจ็ดตรงนี้นะคะ ลูกค้านะเจ็ดตรงนี้นะคะ นี่คือหน้าห้านะคะ ไม้เครื่องนะคะ ไม้ตรงนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปทำแบบโครงหลังคา แล้วก็ ปูพื้นบ้านได้นะคะ ลูกค้านะสำหรับ ไม้เครื่องชุดนี้นะคะ ความหนาก็จะอยู่ที่ สามเซนครึ่ง แล้วก็ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ เกือบเกือบจะสี่เซนก็มีนะคะ ห้าเซนก็ยังมีเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะดูนี่นะคะ ลูกค้านะเอ้ยหกเซนเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ หกเซนกันเลยก็มีแต่ว่า ก็คือมีเป็นบางตัวนะคะ ลูกค้านะ เพราะว่า กว่าจะได้เจ็ดตรงเท่านี้ก็คือมันค่อนข้างจะหลายหลาย หลังนะคะสำหรับการรื้อบ้านนะคะ ลูกค้า อ่านี่นะคะ ความหนาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะสี่เซนสามเซนสามเซนครึ่ง นะคะ นี่คือความหนาอ่าบางตัวก็อาจจะบางแต่ว่ามันมีไม่เยอะนะคะ ที่บางนิ้วหนึ่งนะคะ หนานิ้วก็จะมีอยู่ ประมาณสักสิบตัวนะคะ ลูกค้านอกนั้นก็ไม่ถึงสิบตัวนะคะ ที่หนานิ้วนะ นอกนั้นก็ จะอยู่ที่สามเซนหมดนะคะ ลูกค้าสามเซนสามเซนครึ่ง สี่เซนถึงห้าเซนกันเลยนะคะสำหรับหน้าห้าของเรานะคะ มาเดี๋ยวนิชาจะมาจัดตรงเหมาให้นะคะ เหมา ถูกๆให้แล้วกันสำหรับหน้าห้านะคะ นี่นะคะหน้าห้านะคะ หน้าห้าทั้งหมดเลยจะมีอยู่ที่สองพันสี่ แปดศอกนะคะ ลูกค้า สองพันสี่ร้อยแปดศอกนะคะสำหรับ อ่า รวมศอกนะคะ ลูกค้านะ ถ้ารวมตัวเลยก็ทั้งหมดจะมีอยู่สามร้อยสิบตัวนะคะ ทั้งหมดเจ็ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนิชามาจัดเหมากันอยู่ที่ แสนเก้านะคะ ลูกค้า แสนเก้า เท่ากับว่าลูกค้าจะได้ซื้อไปอยู่ที่ไม่ถึงศอกละแปดสิบ นะคะ ลูกค้าไม่ถึงศอกละแปดสิบ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ สักทองเก่านะคะ ที่ศอกละไม่ถึง แปดสิบบาทนะคะ หน้าห้านะคะ ลูกค้า ชุดนี้เรามา เหมากันนะคะ ถูกๆกันไปเลยอย่างนี้นะคะ เพราะปกติร้านอื่นเขาขายกันอยู่ที่ศอกละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนี่คือเต็มที่ของเขาแล้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม้ก็จะยาวๆอย่างนี้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับความยาวก็จะมีสามศอกนะคะ ลูกค้า สามศอกตรงนี้นะคะ มีแค่ประมาณสิบหกแผ่นนะคะสิบหกตัวนะคะ ลูกค้า นอกนั้นก็จะสี่ศอกขึ้นนะคะ สี่ศอกห้าศอกหกศอกเจ็ดศอกแปดศอก เก้าศอกสิบศอกคือมีทุกขนาดเลยนะคะ ลูกค้าสูงสุดไปจนถึงสิบห้าศอกนะคะ ลูกค้า สูงสุดสิบห้าศอกแล้วก็สิบหกศอกนะคะ สูงสุดเลยก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สิบหกศอกนะคะสำหรับความยาวนะคะชุดนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะยาวเยอะกว่าสั้นนะคะลูกค้า ชุดนี้นะคะสำหรับ สักชุดนี้เรามามองเรามาดูใกล้ๆกันนะคะเป็นไงคะ ความสวยงามก็คืออย่างนี้เลยนะคะสักเก่านะคะ กระพี้ก็คือแทบจะไม่มีนะคะกระพี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่แทบจะไม่มีนะคะลูกค้า เพราะว่าสักตรงนี้คือ เราลื้อมานี่ก็ ประมาณการ ห้าสิบปีขึ้นนะคะลูกค้า ห้าสิบปีขึ้นบางบางหลังแปดสิบปีด้วยซ้ำนะคะ ตากับยายแกเนี่ยโอ้โหเก้าสิบปีก็ยังมีเลยนะคะลูกค้า คือแกยังอยู่อ่ะแกยังอยู่นะคะประมาณนี้ อ่าลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับ ราคาเหมาตรงที่ถูกๆนะคะ ตกศอกละไม่ถึงแปดสิบนะคะ เหมากันเลยแสนเก้านะคะลูกค้านะ ทั้งหมดมีสามร้อยสิบตัวนะคะลูกค้า จัดกันได้เลยนะคะลูกค้านะสำหรับหน้าห้านะคะ เดี๋ยวนิชาจะขึ้นเบอร์ให้นะคะเบอร์ให้แล้วก็โทรหานิชาได้นะคะ โทรมาจับจองกันได้สำหรับไม้เครื่องสวยๆอย่างนี้นะคะลูกค้าดูสิคะ อันนี้จะยาวๆสิบสองศอกสิบสี่ศอกสิบห้าศอกไปจนถึงสิบหกศอกนะคะส่วนตรงนี้ก็ยาวสิบเอ็ดศอกสิบศอกนะคะลูกค้านะ ตรงนี้ยาวอยู่ที่แปดศอกเก้าศอกกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้า สวยๆกันเลยนะคะสำหรับ หน้าไม้นะคะลูกค้าอ่าหน้าไม้คือสวยมากนะคะสวยกว่าหน้าแม่ค้าอีกนะคะลูกค้านี่นะคะ ยาวๆก็อย่างนี้เลยนะคะลูกค้านะขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิชาด้วยนะคะลูกค้าแล้วเราก็มาเจอเจอกันกับ ไม้สวยๆอีกนะคะลูกค้านะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ